สวัสดีครับ อยู่กับผมครับ ตาเบนกินเที่ยวสร้างครับผม วันนี้ตาเบนก็มีเมนูครับผมนะ นี่ครับ ยำโบราณครับผม
Okay.
ยำสูตรโบราณครับผมนะ นะครับ ก็ จะมีถั่วนะครับผมนะเดี๋ยวเอาไปคั่วครับผมนะ ก็วันนี้กุ้งไม่มีนะครับผมนะ <laughs> ไม่มีครับนะตลาดไม่มีก็ไม่ซื้อครับผมนะ ก็ไม่มีไง ก็ เหมือนเดิมครับนะมะนาวลูกใหญ่ๆครับนะ บักเวอร์บักเวอร์ครับผมนะ มะนาวควายครับผม เนี่ยครับเครื่องก็มีพริก มีหมูสับครับผมนะ มี มะเขือเทศครับซอยแล้วแล้วก็หมูยอครับผม แล้วก็มีขึ้นช่ายครับ มีหอมหัวใหญ่ซอยครับผมนะแล้วก็วุ้นเส้นครับผม ไปลงมือทำกันแล้วครับผมนะดูเลย ต่อครับคั่วเลย ลงเลยครับ ลงเลย หมูสับครับ วุ้นเส้นครับลงเลย นี่ครับใส่เลย เกลือครับใส่เลย ใส่หม้อนะครับ ใส่น้ำเชื่อมครับ ผงนัวครับใส่เลย น้ำเทียมดองครับ มะนาวครับมะนาว ใหญ่มากครับ ใส่น้ำปลาหน่อยครับ ใส่เลยครับไม่ชอบ ใส่เลยครับ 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 พอครับใส่เลย เดี๋ยวครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ครับคุณผู้ชม เสร็จแล้วครับ ยำวุ้นเส้นหมูสับหมูยอครับผมนะ ยำแบบโบราณครับผมนะ ใส่ถั่วด้วยครับ มาครับพ่อแม่พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกๆท่านครับผมนะ ทานยำวุ้นเส้นกับตะเบนครับผมมาทานเลยทานเลยครับผมมาดูเลยครับผม นี่ครับ ยำวุ้นเส้นของเราครับผม รีบทานครับผมนะเดี๋ยวมันจะอืด <laughs> นี่ครับ อะไรครับผมนะ อร่อยมากครับคุณผู้ชม ครับ วันนี้ ตะเบน ลืมซื้อผักมานะครับผมนะไม่มีผักแก้มเลย <laughs> นะไม่เป็นไรครับผมนะ นี่ครับ ยำวุ้นเส้นของเราครับผม มาเลย อร่อยมากคุณผู้ชม โอ้คีบยากครับผม <laughs> จิตจ้าดครับจัดใจครับผม หอมถั่วครับนะถั่วที่เราคั่ว ครับ โอ้อร่อยมากครับผม มาครับพ่อแม่พี่น้อง FC ที่รักทุกท่านครับผมนะ กินยำกับตะเบนนะครับผมนะ นี่ วุ้นเส้นใส่หมูสับครับใส่หมูยอครับผมนะ ใส่ถั่วครับนะมีอะไรก็ใส่นะครับผม <laughs> ครับผม ยำแห้งๆก่อนนะครับนะวันนี้ แซ่บคือเก่าครับผมนะ มีผักสลัดแก้มหน่อยก็โอเคเลยนะครับ อ่ะแต่เป็นลืมซื้อมาครับผม <laughs> นี่อะไรครับผม ทั้งช้อนทั้งตะเกียบเลยครับมา ใส่ไปเลย อร่อยมากคุณผู้ชมนะไม่รู้จะพูดอะไรครับผมนะ อร่อยจริงๆ <laughs> ครับผม นะครับ ครับ สุดท้ายนี้ครับผมนะ ฝากเป็นกำลังใจให้ตาเบนด้วยครับผมนะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ตาเบนนะครับได้ทำคลิปต่อๆไปครับผม สำหรับวันนี้ครับ แซ่บๆครับ ยำ <laughs> ยำวุ้นเส้นครับผมใส่หมูสับใส่หมูยอครับ ลืมครับผมนะทำเองลืมเองครับผม <laughs> ต้องลาไปก่อนนะครับผมนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ นี่ ทำเองลืมเองครับผม <laughs> แซ่บจัด <laughs> นี่ คีบยากนักนี่เลยครับ
หืม
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะสวัสดีครับ บ๊ายบาย
ไม่กินเหรอ กินนะ
ครับคุณผู้ชม เสร็จแล้วครับ ยำ <laughs> ยำอะไรนะ